ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดวัดบุญญาวาสแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะไปสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเนาะค่ะก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้องขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะในทุกโอกาสเนาะค่ะพี่น้องที่บอกบุญไป เดี๋ยวจะแพนเป็นกล้องหลังให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นเนาะค่ะหม้องที่เราจะขึ้นไปสักการะพระมหาเจดีย์ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้มาโดนละค่ะประมาณระยะหนึ่งเนาะค่ะ ก่อนเราจะขึ้นไปก็ถอดรองทงรองเท้าแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมีกฎของเพิ่นอยู่เนาะค่ะพี่น้อง บันได ไหวบ่น้อย่างขึ้น เพิ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะค่ะทำความสะอาดเนาะค่ะพี่น้องอยู่ข้างบน บรรยากาศก็ สะอาดร่มรื่นเนาะค่ะ แต่ข้างล่างก็อาจจะรกแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งบันไดไหวบ่น้อ ข้อยนี่ล่ะ เป็นกำลังใจให้เบิดซุผู้ซุคนเนาะค่ะพี่น้องสิ่งเดียวที่เราจะเฮ็ดได้ก็คือ การทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อสิแพนขออนุญาตหมุนพี่น้อง ไหวบ่น้อไหวบ่น้ อย่างขึ้น จักเท่าใดร้อยขั้นเด้อนี่ ฝึกความอดทนเนาะค่ะแต่ก็อดทนโพดเนาะค่ะเมื่อคืน ของแข็งตกใส่ตีนเนาะค่ะพี่น้องสิสิเจ็บแหน่ก็สิย่างลำบากแหน่ไหม ขอให้โชคดีค่ะโชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคน คิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนา รวดเร็วทันใจเด้อค่ะพี่น้องพักก่อน เบิ่ง ข้างล่างชันบ่ล่ะ ย่างไปนำเซาเมื่อยไปนำ เป็นอีกหนึ่งสถานที่เนาะค่ะพี่น้องที่เหมาะแก่การ ทำบุญแล้วก็นั่งสมาธิเจริญภาวนาคือเงียบสงบแรงเนาะค่ะพี่น้องข้างล่างก็จะมีสระน้ำ บรรยากาศสวยงาม บ่ได้มาพักหนึ่งนกพิราบก็มาหลายแท้ โอ้ยเนาะ คือว่าล่ะมันอยู่ ตามธรรมชาติเนาะ ไปค่ะย่างต่อ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บน เส้นพระธรรมนี่คือแบบคือที่สุดแหละ บุญเท่านั้นค่ะที่จะเฮ็ดให้ชีวิตเราดีขึ้น บ่มีหยังมาเปรียบเทียบได้ นอกจากคำว่าบุญนั่งอีกก่อน บ่ไหว บางเทื่อกายวาจาใดข้อยเว้าไปบ่เข้าหูข้อยก็ขออโหสิกรรมขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเพราะเป็นคนจั่งซี้อยู่แล้ว ขาก็เจ็บเดะเดี๋ยวนี้ เมื่อคืนของแข็งนี่ล่ะหล่นใส่ หล่นใส่ก็ถูกเอ็นพอดี ช่วยคนเราก็ช่วยตามกำลังบุญของเราเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งใดที่เราเฮ็ดไปแล้ว มันไปยุ่งกรรมผู้อื่นมันก็บ่ดีต่อกายสังขารเราเนาะค่ะ อยากให้เบิดซุคนแหละ โชคลาภ เพียงแค่ว่าบ่อยากยุ่งกรรมผู้ใดมากไปกว่านี้ สิ่งเดียวที่จะให้ได้ต่อไปนี้ก็มีแต่อนุโมทนาสาธุบุญล่ะพี่น้อง